สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางช่องของเราจะทำการวิเคราะห์อยู่ สาม คู่เด็ดด้วยกัน เริ่มต้นกันที่แมนซิตี้พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ซึ่งคู่นี้นะครับทำการแข่งขันวันที่ สามสิบ มกราคมเวลา สี่ทุ่มตรง เรามาดูสถิติที่น่าสนใจของ สอง ทีมครับ พบกันทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้ง ฝั่งของแมนซิตี้ชนะไป สี่สิบสาม ครั้ง เสมอ ยี่สิบเก้า ครั้ง แพ้ ยี่สิบแปด ครั้ง สถิติเจ็ดนัดหลังสุดครับแมนซิตี้ชนะไป ห้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง เจ้าบ้านแมนซิตี้ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางพรีเมียร์ลีกสำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับชนะ ห้า นัดรวด ยิงได้ สิบห้า ประตู เสียไป หนึ่ง ประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้าน สิบ นัด ชนะ เจ็ด นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู เสียไปทั้งหมด เจ็ด ประตู เก็บได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับที่สุดท้ายของตารางพรีเมียร์ลีก ผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับชนะ สอง นัด แพ้ สาม นัด ยิงได้ สี่ ประตู เสียไปทั้งหมด เจ็ด ประตู สำหรับปีนี้เล่นเป็นทีมเยือน สิบ นัด ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ แปด นัด ยิงได้ หก ประตู เสียไปทั้งหมด สิบแปด ประตู แมนซิตี้นัดที่แล้วออกนอกบ้านไปแพ้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ห้า ประตูต่อศูนย์ นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สาม สาม โดยให้โรดดี้ เบร์นาโด ซินวา แล้วก็อินคายกุนดูกัน จะลงเล่นเป็น สาม กองกลาง ส่วนฟิลโฟเดน ราฮิมสเตอร์ลิง และก็ริยัดมาเรส จะลงเล่นเป็น สาม กองหน้า เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดที่แล้วครับ ออกนอกบ้านไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่ง นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างคริสวินเนอร์ น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สาม ห้า สอง โดยให้คิมไบรอัน แล้วก็คิมไบรอันนะครับจะลงเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายและขวา ส่วนจอห์นเฟรกโอลิเวอร์โนวุส และก็จอห์นดัมซัมจะลงเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับเดวิสแมกกริกนะครับแล้วก็บิลลี่ชาร์ปสองกองหน้าของทีมในการยิงประตู แมนซิตี้ฟอร์มกำลังฮอตแบบสุดๆนะครับชนะมาเจ็ดนัดรวด เกมรุกคมกริบ เกมรับเหนียวแน่นเสียประตูได้ยาก นักเตะทุกคนกำลังท็อปฟอร์ม มาเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่ทำบิ๊กเซอร์ไพรส์บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้มีกำลังใจในการหนีตกชั้นแมนซิตี้นะครับเจ้าบ้านน่าจะเล่นเกมบุกกดดันเข้าใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตั้งแต่ต้นเกม เพราะถ้านำเร็วนะครับก็จะมีการปิดเกมได้เร็วแมนซิตี้ใช้กองกลางถึง หก คนในการเล่นเกมบุก ทุกคนสามารถสลับตำแหน่งกันได้ตลอดเวลาทำให้กองหลังของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่รู้จักประกบใครทำให้แมนซิตี้นะครับมีโอกาสที่จะถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้อย่างขาดลอย แล้วก็เก็บ สาม คะแนนเต็มนำจ่าฝูงต่อไป สำหรับคู่ที่สองครับเอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันวันที่ สามสิบ มกราคม เวลาแข่งขันนะครับคือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยเตะที่สนามกูดิสันพาร์คสถิติในการพบกันของทั้งสองทีมครับในลีกพบกันทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก ครั้ง ฝั่งเอเวอร์ตันนะครับชนะไป หกสิบหก ครั้ง เสมอ สามสิบสี่ ครั้ง แพ้ หกสิบสอง ครั้ง สถิติพบกันเจ็ดนัดหลังสุดครับเอเวอร์ตันชนะไป สาม ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง แพ้ สาม ครั้งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับตอนนี้อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางพรีเมียร์ลีก ผลงานห้านัดหลังสุดครับชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดยิงได้หกประตูเสียไปทั้งหมดสี่ประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้านเก้านัดชนะสี่นัดเสมอสองนัดแพ้สามนัดยิงได้สิบหกประตูเสียไปทั้งหมดสิบสามประตูเก็บได้สิบสี่คะแนนเรามาดูฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับผู้มาเยือนตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกของตารางพรีเมียร์ลีก ผลงานห้านัดหลังสุดครับแพ้ห้านัดรวดยิงได้สองประตูเสียไปทั้งหมดสิบประตู สำหรับปีนี้เล่นเป็นทีมเยือนสิบนัดชนะสองนัดเสมอสองนัดแพ้หกนัดยิงได้แปดประตูเสียไปทั้งหมดสิบเจ็ดประตู เอเวอร์ตันนัดที่แล้วครับลงเตะในบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างคาชูอัลเซลอติน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง โดยให้ดูก้าดีนและก็ฮาเมสโรดริเกสจะลงเล่นเป็นปีกซ้ายและขวาส่วนทอมเดวี่อับดูไรดูกุเร่จะลงเล่นเป็นกองกลางหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับโดมินิกคันเบิร์ตเลวินและก็ริชาร์ดลิสันสองกองหน้าของทีมในการยิงประตู นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับนัดที่แล้วลงเตะในบ้านแพ้กับลีดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองนัดนี้สตีฟบรูซผู้จัดการทีมน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง โดยให้จอนโจเชลวี่มิเกลอามิรอนและก็เจฟเฮนริกจะลงเล่นเป็นกองกลางหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับคันลามินสันกองหน้าของทีมในการยิงประตู เอเวอร์ตันฟอร์มกำลังยังไม่เข้าฝักชนะบ้างแพ้บ้างแต่ก็ยังพอมีลุ้นนะครับในการทำอันดับไปเล่นถ้วยยุโรปในปีหน้านัดนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลที่ฟอร์มกำลังออกทะเลหาทางกลับฝั่งไม่เจอไม่ชนะมาเก้านัดติดแพ้มาเจ็ดนัดทำให้คะแนนอยู่ในโซนตกชั้นหกคะแนนเกมรุกยิงประตูได้น้อยเกมรับเสียประตูทุกนัดเรียกได้ว่ามีปัญหาทุกส่วนเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่กดดันนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็จะสามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย สำหรับคู่ที่สามครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มซึ่งคู่นี้นะครับทำการแข่งขันวันที่สามสิบมกราคมเช่นเดียวกันนะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยในการแข่งขัน สถิติในการพบกันทั้งสองทีมครับพบกันทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยชนะไปสิบเจ็ดครั้งเสมอสิบสี่ครั้งแพ้สิบเจ็ดครั้งสถิติในการพบกันเจ็ดนัดหลังสุดครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนชนะไปสี่ครั้งเสมอสี่ครั้งแพ้สามครั้งเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางพรีเมียร์ลีก ผลงานห้านัดหลังสุดครับ ชนะหนึ่งนัดแพ้สี่นัดยิงได้สี่ประตูเสียไปทั้งหมดสิบแปดประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้านสิบนัดชนะหนึ่งนัดแพ้สองนัดยิงได้เจ็ดประตูเสียไปทั้งหมดยี่สิบเก้าประตูเก็บได้ห้าคะแนนสำหรับฟูแล่มผู้มาเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบแปดของตารางพรีเมียร์ลีกผลงานห้านัดหลังสุดครับเสมอสามนัดแพ้สองนัดยิงได้สองประตูเสียไปทั้งหมดสี่ประตูสำหรับปีนี้นะครับเล่นเป็นทีมเยือนเก้านัดชนะหนึ่งนัดเสมอสี่นัดแพ้สี่นัดยิงได้แปดประตูเสียไปทั้งหมดสิบสองประตู เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจ้าบ้านนัดที่แล้วลงเตะในบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อห้านัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างแซมอาร์ไรท์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยให้โรเบิร์ต สน็อกกราดและก็คาราดแกนจะลงเล่นเป็นปีกซ้ายและขวาส่วนโรเมนชอยอสและก็เจ็คลิเวอร์เมอร์จะลงเล่นเป็นกองกลางส่วนมาเทอุสเปเรรานะครับจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับคัลลัมโรบินสันกองหน้าตัวเป้าของทีมในการยิงประตูฟูแล่มครับทีมเยือนนัดที่แล้วเนี่ยออกนอกบ้านไปยันเสมอกับไบรตันศูนย์ประตูต่อศูนย์นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างสกอตต์ พาร์เกอร์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สาม ห้า สอง โดยให้อีวานคาราเรโรและก็เคนนี่เตเต้จะลงเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายและขวาส่วนองเรซอมโบ อองกิซ่าเฮริสันริสจะลงเล่นเป็นกองกลางส่วนรูเบนรอบตัชชิกนะครับจะหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับเคนนี่เตเต้และก็บ๊อบบี้ริสสองกองหน้าของทีมในการยิงประตู เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับฟอร์มกลุ่มไม่กลับแพ้มาห้านัดติดแซมอาร์ไรท์น่าจะพยายามเปลี่ยนระบบการเล่นเพื่อที่จะให้ทีมนั้นมีฟอร์มที่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการนัดนี้มาเจอกับฟูลแลมนะครับที่ฟอร์มยังไม่กระเตื้องขึ้นไม่ชนะมาแปดนัดติดยังจมอยู่ในโซนตกชั้นเกมนี้ทั้งสองทีมก็น่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่กันเพราะเป็นทีมระดับเดียวกันทำให้เกมออกมาสูสีกันถ้าวัดถึงฟอร์มของนักเตะโดยรวมแล้วนะครับฟูลแลมก็น่าจะมีภาษีที่ดีกว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจ้าบ้านและมีโอกาสที่จะบุกเอาชนะเจ้าบ้านไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับเก็บสามคะแนนเต็มกลับบ้านไปได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ